มัสมั่นไก่ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาลองทำ มัสมั่นไก่ มันเป็นอาหารที่คุณแม่ผมเนี่ยเขาทำให้ตอนเด็กๆแล้วชอบทานมาก ทานแบบ โอ้โห <laughs> ไม่มีอะไรมาก หัวกะทินะฮะ หางกะทิ นะ แล้วก็ผมซื้อน้ำพริกมัสมั่นมาเลย นะฮะ สำเร็จง่ายๆ ไม่ต้องไปซีเรียส น้ำตาลปี๊บ ถั่วลิสง แล้วก็น้ำปลา สำคัญก็ กินแกล้มกับมัสมั่น โอเค แล้วผมเลือกส่วนของไก่ เป็นตัวนี้มา สะโพก น่อง นะฮะ เดี๋ยวว่าจะใส่ทั้งชิ้นเลย คนๆเลย นะ เดี๋ยวเราจะให้เขา หัวที่เขาแตกมันก่อน นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ น้ำพริก มัสมั่นนะฮะลงไป มัสมั่นไม่ใช่ของที่แกงยากนะฮะ ง่าย ผมใส่เลยแล้วกัน เดี๋ยวผมไม่บ้าง แต่ผมเลือกที่จะจิ้ม เขานะครับ มันโอเคละ ผมใส่ไก่เลย ทยอยใส่ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเคี่ยวเขา ยังไม่ปรุงรสใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงใกล้ ที่เขาจะเริ่มโอเค นะครับ แล้วช่วงนี้ผมก็จะทยอยใส่หางกะทิ ทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ให้เขางวดมากเกินไปนะครับ ผมไม่ชอบกินถั่วแข็งมาก ก็ผมทยอยใส่เลยนะ ที่ผมใส่เพราะว่าเดี๋ยวเวลากลับด้านหนังเขาลงไปเนี่ย ถั่วเนี่ยมันจะได้อยู่ข้างล่าง หนังมันจะได้ไม่ติดกระทะมาก ก็ป้องกันการที่เขาจะติดกระทะหนังเละเทะด้วย เสร็จแล้วผมก็จะใส่มันฝรั่งลงไป หางกะทิลงไปอีกสักหน่อยให้มันท่วม ไก่ ท่วมนี่ เดี๋ยวเรารออีกรอบนึงฮะแล้วก็ปรุงรสได้เลย เอาละครับเขาเริ่มได้ที่แล้ว ผมก็ใส่หางกะทิให้หมดเลย แล้วผมกลับไก่แล้วนะ รอบสุดท้ายก็คือเดี๋ยวผมจะใส่หัวกะทินะฮะ แล้วก็ปรุงรสละก็คือจบ โอเคครับสุดท้ายเลยฮะ หัวกะทิ ไม่เค็มไม่ข้นไม่มันให้มันรู้เลย เอาละครับ เดี๋ยวผมจะปรุงรสเลย แต่ว่าก่อนปรุงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไก่เขาขึ้นมาก่อน โอเค เอาละครับ ผมจะเริ่มปรุงรสเขาละ น่ากินสุดๆโหมีแค่2อย่างเท่านั้นเองนะฮะก็มีแค่ น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวผมทยอยใส่ก่อนดีกว่า แล้วก็ น้ำปลา 1 2 3คือถ้าผมไม่เอาไก่ออกเนี่ยอันดับแรก มันจะไม่เข้ากันสองก็คือว่า ไก่เละ เดี๋ยวผมเอาไก่ลงไป ให้เขา ฉ่ำรสชาติเลยพร้อมรบ และอย่างที่บอกครับ เสร็จแล้ว มัสมั่นไก่ ได้เวลาลองชิมแล้วครับ เอาละ ลุยดีกว่าลุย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  โอ้เขียงนี้ต้องขอบคุณ แม่ต้อยมากๆนะครับคุณแม่ต้อย คุณแม่ของเพื่อนเก๋นะฮะเป็นคุณแม่ยายเพื่อนท็อป <laughs> ขอบคุณมากสำหรับของขวัญชิ้นนี้นะครับ โอ้ ตอนแรกกลัวไม่สุกสุกครับสุกสุก ที่มันเป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยนี่คือกะทิ ที่เขาเรียกว่าแตกมัน จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอ้ย ไก่ใด ไม่มีหนัง ไก่นั้น ไร้ความงาม กินไก่มัสมั่นต้องมีหนังฮะ พูดเลยไม่อร่อยถ้าไม่ทำ <laughs> แต่นุ่ม หอม มัสมั่น แต่ผมมั่นใจอร่อยกว่าเจ้าอื่น ที่เคยซื้อกิน อร่อยครับ เดี๋ยวชิมมันหน่อย มันนุ่มมาก อาจจะเกิดจากการที่เขา ถูกต้มด้วยกะทิ หอมมัน นะฮะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเอาแบบง่ายๆเลยชีวิต เร่งรีบแบบนี้แหละฮะง่ายสุด ไม่ต้องไปซีเรียสฮะผมซื้อมาขีดละ14 บาท พริกแกงมัสมั่นเนี่ย ซื้อ2 ขีด พอฮะ กะทิคั้นสดสัก40 บาท นะฮะแล้วก็ ไก่สัก3 ชิ้นนี่กำลังดีเลยน้ำคลุกคลิกเลยฮะ กำลังแจ๋วเลยเห็นไหม แล้วคลุกข้าวนี่ <laughs> งามโพด ขนมปังซะหน่อย ปาดและจิ้มแม่ สุดยอดจริงฮะโอเคฮะผมทำได้คุณทำได้แน่นอนยังไงก็รบกวนฝากติดตามช่องตาตั้มชวนทำกินด้วยยังไงวันนี้ผมขอมาฟิน แล้วก็ระลึกถึงคุณแม่ซะหน่อยว่าคุณแม่เขาเคยทำแบบนี้ให้กิน ครับ ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ ท่านใดอยากทำให้ลูกกินก็ทำนะครับ ผมเชื่อว่าสายตาที่ คุณมองลูกท่านเนี่ย มันเป็นสายตาของความรักความห่วงใยจริงๆ ขอบคุณครับ
ครับผมรบกวนฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ